สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอัปเดต 2.3 ซึ่งผมรอคอยอัปเดตนี้มานานมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีตู้ที่ผมอยากเปิดมานานแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชาเนี่ย ผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมบิวหนิงกวงดีแค่ไหนนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมปั้นสุดเนี่ยมี 2 ตัวนะครับในนี้ผมตอนนี้นะ นั่นก็คือดีลุกกับหนิงกวง เพราะว่าดีลุกอะมันมีดาบฟูฟเนี่ยผมเลยต้องปั้นสุดเพราะว่ามีดาบฟูฟนะฮะส่วนหนิงกวงก็มี Memory of Dust ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของหนิงกวงเลย ซึ่งมันดีมากๆ แล้วผมบอกเลยว่าผมปั้นเธอแล้วผมไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ดู
諦めなさい。
ตั้งโล่ 13,000 นัดยิง 6,000 พัดยิง 11,000ดูดิ เนี่ยคือ damage มันเวอร์มากอะ
無駄な努力をやめたら。
เนี่ยโอ้โห คือแบบ
諦めなさい。
หมื่นจะ14,000แล้วดู damage อีก คือ damage เจนหนิงผมเวอร์มาก แต่นี่คือโซโล่นะ นี่คือ damage solo play นะ ยังไม่บวกเป็นเน็ตเลยนะ อ่ะ งั้นเรามาบวกเป็นเน็ตด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้น damage จะแรงแค่ไหนนะ มา นี่
無駄な努力をやめたら。
ไป แปะทีนึง
諦めなさい。さようなら。
ด้านล่าง 9,000 ถึง 8,000
血で血を洗おうかしら。
แต่ถ้าเป็นตัวละครที่มี defense น้อยกว่าเนี่ย
その顔、
ผมบอกเลยว่าขึ้นหมื่นแน่ๆนะครับ
覚えたわ。取るに足らないわ。やっ。
อันติ เนี่ยก็จะเป็นความแรงของหนิงกวงตอนนี้ของผม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแรงแรงจัดเลยซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะปั้นให้สุดๆเนี่ย มีอยู่ตัวเดียวครับผม นั่นก็คือ ยูล่านั่นเอง ผมต้องการดาบประจำตัวของยูล่ามากๆ เพื่อที่จะทำ damage ให้ถึง 300,000 ให้ได้ นั่นคือเป้าหมายของผมที่จะทำของยูล่า ดังนั้น ผมก็ขอภาวนานะ ว่า Song of Broken Pines เนี่ยจะออกให้ผมใน2 multi นี้ แต่ตอนผมเปิด การเปิดกาชาเนี่ยผมตกใจนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นตู้อัลเบโด 10 วัน และต่อจากนั้นอาจจะเป็นตู้ยูล่าอีก 10 วัน และถัดไปก็จะเป็นตู้ของอีโตะเข้ามาเลย คืออัลเบโด 10 วัน และยูล่า 10 วัน ไม่ใช่แบบมาพร้อมกัน2ตู้นี้พร้อมกันเลย คือผมก็เลยคิดเลยนะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของผม ซึ่งมันก็น่าแปลกใจอยู่นิดนึงนะฮะ แต่เราไม่ได้เปิด2ตัวนี้ main course ของเราคือดาบอาวุธ ซึ่งถ้าได้ยินเสียงทุบอะไรอย่างนี้ก็คือเพื่อนข้างบ้านผมมันทำบ้านนะครับผมก็อย่าใส่ใจเลยนะฮะ ถ้าเสียงมันเข้านะ โอเค ประวัติการเปิดอาวุธของผมเนี่ย น่าจะเยอะ เยอะในระดับหนึ่ง ถ้าให้เดานะ เอาแกไม่โหลด โอ้โห เนี่ยเวลาผมจะอัดคลิปไม่ก็มีเสียงรถเข้าเสียงคนทำบ้านเสียงเพื่อนข้างบ้านทำบ้านอะไรเงี้ยเข้าตลอดเลยนะฮะ อันนี้ตู้อาวุธเนาะ อ๋อใช่น้อยเพราะว่าผมเพิ่งเปิดสตัฟเอาโฮมาได้มา ก็อยู่ที่9โล ถ้าสมมติ20โลเนี่ยออกทองคือฟุก มากๆแต่ผมเกลียดตู้อย่างอันนี้อย่างหนึ่งนะครับผม เพราะว่าดาบข้างตู้มันเป็นดาบของคาซึฮะไง ดาบ freedom เนี่ย ดาบ freedom Sworn เนี่ยซึ่งถ้าผมเปิดแล้วมันหลุดดาบอันนี้มาเนี่ยผมก็ใส่ให้ตัวอะไรไม่ได้นอกจากคาซึฮะตัวเดียวเลย ดังนั้นอย่าออกนะออกดาบใหญ่ song of broken pines มานะเข้าใจไหม ถ้าจะออกถ้าสมมติออกจริงๆอ่ะ ขอแค่นั้นพอนะครับผม งั้นเราไปเสี่ยงดูดีกว่านะครับผมว่า lucky roll ของผมเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับผม งั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ10 multi แรกก่อนโอเค ก็อย่างที่รู้กันแหละ10 multi พวก บาบาร่า โอ้โหโอเคซักเสื้อเกสซอก็ถือว่าโอเค โอ้โหแม่งตีรัวเลยเว้ยอ่ะบาบาร่าผม C6 แล้วไม่ต้องการเลยด้วย อ่ะถ้าจะขอดากอนเบนเพราะผมใช้ดากอนเบนฮะไปมาติดสุดท้ายหวังว่า lucky roll ผมจะออกนะ โอเคไม่ออกนะครับผม ดากอนเบน Sacrificial Great Sword ดาบใหญ่รีสกิลโอเค ถ้าดากอนเบนจะดีกว่านี้ โอเคนะครับผม lucky roll ก็ไม่ออกนะ29โลแล้วใช่ไหมทำให้มันเป็นเลขกลมๆดีกว่า30โลมา30นะฮะ เรียบร้อย โอเค ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีตู้ฟ้าอีกนิดหน่อยนะฮะ เออวะอธิษฐานถามว่าผมกิโลแล้ววะเปิดไปเมื่อกี้หนึ่ง เมื่อกี้คือ1โลนะฮะ เอาง่ายๆคือผมไม่ได้ค่าดาวจากตู้อธิษฐานถาวรมานานมากแล้วอะซึ่งผมก็อยากรู้โลตัวเองด้วยว่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม ตู้อาวุธอยู่ที่30โลแล้วตอนนี้การันตีในอีก 50-60 โล อธิษฐานถาวร6อย่าขนาดแล้วกัน 47 โร บวกไปแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ผมเปิดเป็นโรจาก16ก็เป็น47 48 49 50เปิดตู้ฟ้าหมดคือ50โลพอดี โอเค9 50เลขกลมๆนะฮะ โอเค แล้วถ้าเป็นตู้ เอาไปด้วยกับตู้ยูล่าสองตัวนี้คือมันแชร์ลิงก์กันนะแชร์ rate กัน ซึ่งถ้าสมมติเราเปิดตู้เอาไปด้วยแล้วหลุด rate ได้5ดาวมาเนี่ยแล้วเราไปเปิดตู้ยูล่าต่อคือเราก็จะการันตียูล่าเลยนะครับผมนั่นคือ การอธิษฐานแบบใหม่นะ โอ้โหแป๊บเดียวเอง20ตู้ตัวละคร20ตู้อาวุธ30ตู้ฟ้า50ซึ่งแน่นอนผมจะเก็บเพชรแล้วนะครับผมช่วงนี้ อีตัวผมไม่เปิดแพทหน้ามีเสี่ยวกับการยูรีรันผมก็ไม่เปิดอีก ผมจะไปเปิดเฉินเหอเลยแพทหน้าซึ่งผมก็อยากรู้จริงๆว่าผมจะเก็บเพชรได้เท่าไหร่นะครับผมตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ จะเอาตัวละครเฉินเหอให้ได้ผมต้องเปิดตู้ตัวละคร70โลซึ่ง70โลเป็นเพชรเท่ากับ 13,000 เพชร โอเค ผมต้องเก็บ Primogem ให้ได้ 13,000 เพชร เพื่อจะเอาเฉินเหอการันตีนะครับผม แต่ไม่ได้การันตีสิมีโอกาสหลุด rate อีกว่าผมจะไม่ได้เฉินเหอมีโอกาสหลุด rate แล้วก็อาวุธอีก 50-60 โล ก็ถ้ารวมๆกันแล้วก็ 20,000 Primogem ซึ่งสาย free to play ไม่มีทางเปิดได้แน่นอน ก็ลุ้น lucky rate ว่าจะออกหรือเปล่าซึ่งผมก็น่าจะลุ้นแหละว่าจะได้เฉินเหอหรือเปล่านะครับผม และ patch หลังจากนั้นก็คือ 2.5 ซึ่งก็จะเป็นตู้ของยาเอะ ผมก็ไม่น่ามีเพชรเปิดอีก เนี่ย เกมมันเริ่มทำร้ายอะไรไง เกมมันแบบ ต้องเติมอ่ะ ต้องเติมตัวละครเท่านั้นถึงจะเปิดกาชาได้อ่ะถ้ามึงไม่มีเงินมึงก็เปิดไม่ได้นะใช่ไหมเจ๊หนิง <laughs> ถ้าขอตังค์เจ๊หนิงมาเติมเกมนี้น่าจะดีมากเลยนะ <laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตคร่าวๆว่าเจ๊หนิงผมเก่งแค่ไหนแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ